เดี๋ยวเราก็จะมาเติมน้ำมันนะครับผม จะไม่รู้ว่าคนเติมอยู่ไหน บายเอ้ยผมมาหากูก่อนเสย เฮ้ยกูมาก่อนนะเว้ยเต็มถังครับ เต็มถังครับ โอเคพี่ สองร้อยสิบบาทนะผม ก็จัดไปหกลิตรก็เหลือน่าจะเหลืออยู่นะในถัง เหลือแหละ ไม่งั้นไม่ขนาดนี้หรอก อ๋อครับ เพิ่มเพิ่มอยู่เพิ่มอยู่
ว่าเพิ่นถ่ายอย่างว่าเพิ่นถ่ายเพิ่นไหนมัน
ว่าท่านเด็กหน่อยซุ่มนั่นซ้ำไป มันก็บ่ได้เกี่ยวนะ มันก็แรงคือเก่าเลย ร้อยสี่ร้อยห้าโอเคแล้วรถ เพราะเราไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ เพราะ speed เราเน้น อาละวาด <laughs> บอกว่าเสียแมงบักเถาเอ้ยตบแมงแว่นแตกก็ว่า สิบเอ็ดนาที วันสิบเอ็ดนาที สิบห้านาที เดี๋ยวเมื่อไรแล้วจวดแล้ว ร้อยสามสิบก็โอเคแล้ว รถป้าอะไรจะไปขี่ร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยห้าอะไรตลอดสองร้อยตลอดไม่มีหรอก เชื่อผมเลย น้อยร้อยยี่ขี่มันแต่เอาไว้เล่นกับพวกนี้พอร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ด ถ้ามาเล่นกับเรานะ ตั้มใส่หนาไม่ไหว ไอ้ เอ้า <laughs> โฝงดงดงอยู่แม่มึงเป็นแม่มึงอย่างอ๋ออ๋ออ๋อ อาเก้าไม่ได้ไปลองเลยว่ะเจ๊เจ๊ พออาสามสี่โค้งไปก่อนแล้วกัน อาเก้าค่อยว่ากัน อ๋อไม่อยากแซงใส่ในห่างเว้ย ก็เบิ่งแนวมันแซงใส่เบิ่งรถย้อนสอนมาในอันตรายของของว่า บ่เอาดอก เสียงบดวะ รถที่รู้ใจก็คือคันนี้แหละบอกเลย บิดเป็นมาเร่งเป็นมา ไม่หมอบไม่ได้หรอกลมแรงที่หายกับรถใหญ่ ว่าด้วยเรื่องแซงรถใหญ่เราต้องผมบอกเลยแนะนำว่าให้หมอบนะ ห้ามเอาตัวต้านลมมัน โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าวู้ฮู้ บ่ท่านตับ โอ้ยหาขวงเลย